โดยประมาณก็ประมาณ 7 ตักนะครับ ใส่ประมาณ 7 ตัก โอ้โห ขึ้นไม่ได้ครับ โอ้โห ขึ้นไม่ได้ครับ ไม่ไหวครับ 3M โอ้โห ต้องเสียตูดครับแบบนี้ โอ้ เที่ยวนี้รู้สึกว่าใส่เยอะอยู่ครับ โอ้ เยอะแต่ว่าก็ไม่ถือว่าแบกครับ เครื่องยนต์ JO 8E ครับ ช่วงค่ำครับผมเริ่มใส่เยอะแล้วครับผม พี่โชเฟอร์แมคโคร รถเริ่มวิ่งได้ครับ แต่ว่าก็ไม่ถือว่าเยอะมาก ไม่ถือว่าแบกครับ รถใหม่ๆเลย JO8E 260 หน้าที่ทำทางครับ หน้าที่ทำทาง 7840 ถือว่าแรงมากครับ เครื่องไม่ได้เร่งเลยอ่ะ คันเร่งไม่ได้เร่งเลย นนครับที่ลง ตรงนั้นครับ อ๋อ เป็นหยังล่ะ มาดูคันนี้ครับ แต่ว่าเก่าสุดในทีมครับ ถึงจะเก่าแต่ว่าก็ยัง แรงครับผมรุ่นนี้20 กว่าปีที่แล้วครับ 20 กว่าปี 30 ปีที่แล้ว เผาเลยครับเผาเลย นวัตกรรมของมนุษย์ครับผม เมื่อยุคแรกๆ เครื่องยนต์ก็ สมัยเมื่อ 20-30 ปีที่แล้วนี่เครื่องยนต์300แรงนี่ รถที่มีเครื่องยนต์300แรงนี่ แทบจะยังไม่เห็นครับตอนนั้นนะครับ ที่เป็นรถ10ล้อวิ่งอยู่ตามถนนเนี่ย200แรง240แรงนี่ถือว่าโอ้โหครับพี่น้องแต่ก่อนนี่ แต่ว่าซุมื้อพัฒนาไปเรื่อยๆครับ200 200กว่า300มาครับเรื่อยๆ ทุกวันนี้ ใกล้จะ500แล้วครับ แต่ว่าโดยส่วนมากที่วิ่งอยู่บนท้องถนนทุกวันนี้ก็ โดยส่วนมากก็ยัง300กว่าครับผม300กว่าแรงนะครับที่ใช้ดีที่สุดแล้วก็ ประหยัดน้ำมันแล้วก็ลาก จูง ได้ดีสุดนะครับนิยมสุดก็อยู่ราวๆ200กว่าครับอยู่ราวๆ300กว่าแรงครับ วันนี้ครับ ซึ่งในสมัยอีก10ปีข้างหน้าไม่รู้ว่า เขาจะให้400กว่าแรง ใช้งานไหมนะครับราคาการวิ่งการนั่นมันขึ้นอยู่กับราคาการวิ่งด้วยครับ การวิ่งงาน เรทราคาน้ำมันด้วยนะครับ แต่ว่าผมว่ามันคงสุดแล้วแหละครับคงจะใช้แค่นี้แหละเพราะว่า ถ้าไม่มีการ ทำกฎหมายใหม่ให้ ดีกว่านี้ครับผมมันก็ยัง คงยังมีประมาณนี้แหละครับถ้าไม่มีกฎหมายบอกว่า คุณต่อพ่วงคุณจะต่อให้ยาวแค่ไหนก็ได้ คุณจะใส่ล้อเยอะแค่ไหนก็ได้อย่างนี้ คุณจะทำยาวแค่ไหนก็ได้ ใส่ล้อเยอะแค่ไหนก็ได้ อันนี้นี่แรงม้าของรถเนี่ยมันน่าจะพัฒนาขึ้นไปโน่นแหละครับ เป็น 500โน่นแหละที่วิ่งตามถนนได้นะครับ แต่ทุกวันนี้แม่10ล้อลูกสามเพลาเนี่ยก็ มันก็ไม่มีมันก็ให้แค่นั้นแหละครับผม ถ้าเกินนั้นไปก็จะเป็นรถพิเศษไปแล้วครับ ขนาดแม่12ล้อนะครับลูกสามเพลาเขายังไงให้แค่50ตัน500โลครับเหมือนเดิมครับเหมือนกันกับ10ล้อลูกสามเพลาเหมือนเดิมครับ พูดถึงเรื่อง กฎกติกาครับ กฎหมายในบ้านเมืองเรา ถ้าใส่ตามน้ำหนักจริงๆแล้วมันก็ได้นิดเดียวครับ ไปเจอกับหมู่ ส่งหินคุกครับมื้อนั้น รถคันนี้ใส่มาเทจอกลงหน่อยๆนึงพี่น้อง <laughs> มันได้นิดเดียวนะ สมมติว่ารถ10ล้อนี่ครับแม่มันก็ได้ของแค่ประมาณ15ตันนะครับ15ตันถ้าเป็นหินก็เล็กนิดเดียวก็น้อยนิดเดียว โอ้ ไปครับ โอเคครับคลิปนี้ครับผม